ส้ม อรวี เผยคำพูดอาอี๊ด เพชรา นาทีกอดกันร่ำไห้ กลางงานชรินทร์ เปิดคำพูดคุณอาอี๊ด เป็นภาพที่หลายคนเห็นแล้วจุกอกสะเทือนใจไม่น้อยเมื่อเพชรา เชาวราษฎร์ เดินทางไปร่วมพิธีสวดพระอภิธรรมศพสามี ชรินทร์ นันทนาคร ศิลปินแห่งชาติเสียชีวิตโรคชราในวัย เก้าสิบเอ็ด ปี ซึ่งทางด้านภรรยาเพชรานั่งร้องไห้ตลอดทั้งงาน และมีภาพที่ส้ม อรวี สัจจานนท์ สวมกอดปลอบใจเพชราไว้ด้วย ทางด้านส้ม อรวี ได้เปิดใจเผยช่วงนาทีนี้คุยบอกคุณอาอี๊ดว่าไม่ต้องเหงานะ เดี๋ยวไปหา ไปคุยที่บ้านนะคะ คุณอาอี๊ดตอบว่าขอบคุณค่ะ ทางทีมงานขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วยนะคะ